วันนี้ผมจะมารีวิว Keyboard Motospeed K แปดสิบหก กันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อันดับแรกที่เขาให้มาเนี่ยเป็นใบ manual ครับ Keyboard นะครับเขาแพ็คมาให้อย่างดีเลยนะครับ นี่ครับดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเหล็กครับ ส่วนด้านข้างนี่จะเป็นแบบพลาสติกหมดเลยครับ Keyboard ตัวนี้สามารถปรับไฟ อาร์ จี บี ได้ถึง เก้า รูปแบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสามารถปรับได้เป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ารูปแบบไฟแต่ละแบบเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้รูปแบบที่หนึ่งนะครับจะเป็นไฟแบบวิ่งเรียงๆกันนะครับ รูปแบบต่อมานะครับจะเป็นไฟนิ่งครับ เราสามารถปรับเองได้นะครับ ว่าจะเป็นสีไหนความสว่างอยู่ระดับไหนครับ ต่อมานะครับจะเป็นรูปแบบที่ขึ้นเฉพาะปุ่ม W A S D แล้วก็ลูกศรนะครับ และรูปแบบนี้นะครับจะเป็นรูปแบบที่เป็นไฟสว่างครับสลับสีกัน และรูปแบบต่อมานะครับจะเป็นรูปแบบที่จะมีไฟตามปุ่มที่เรากดนะครับ และอันถัดมาครับอันนี้จะเป็นไฟขึ้นๆครับ จะเป็นแบบสว่างสลับกับมืดหน่อยนึงครับ อันนี้ครับอันที่เจ็ดไฟ อาร์ จี บี ก็ค่อยๆไต่มานะครับ จนสุด Keyboard ของเรานะครับ แล้วมันก็จะค่อยๆกลับไปครับ และอันนี้ครับจะมีไฟ อาร์ จี บี กระจายออกด้านข้างครับจากปุ่มที่เรากด รูปแบบสุดท้ายครับ อันนี้จะเป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ รวมกันเป็นกลุ่มๆตรงปุ่มที่เรากดครับ Keyboard ตัวนี้จะเป็นแบบ Mechanical Keyboard นะครับ เป็นแบบ Blue Switch เวลากดไปเนี่ยก็จะรู้สึกแบบเด้งๆสู้มือครับ ส่วนเรื่องเสียงของ Keyboard เนี่ยจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปฟังกันดูดีกว่าครับ และนี่ก็คือ Keyboard Motospeed K แปดสิบหก ครับ ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทครับตอนนี้ ใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at Stepgo ครับ หรือว่ามาดูได้ที่ร้าน Nextstep Reborn นะครับ